บนพื้นที่แห่งนี้เรื่องที่ไม่เคยถูกเล่านะคะ ถนนวิทยุมันมีที่มามาจากพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะ ในย่านนี้เป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งถูกตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก เป็นหลักฐานที่สำคัญนะคะ เป็นการแสดงช่วงรอยต่อระหว่างอนาล็อกมาสู่บรอดแคสต์ และก็สู่ดิจิทัลในปัจจุบัน
ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่จาก วัน แบงค็อก เข้าไปพบ
เราได้ขุดพบเจอเศษชิ้นส่วน ซึ่งก็ตรงกับหลักฐานภาพถ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องออกแบบโครงสร้างที่มันซับซ้อนนิดนึง ก็ต้องบอกว่าเป็น rare case จริงๆ ที่ทำในเรื่องนี้นะครับ
อาคารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกมันสามารถอยู่ร่วมกับตึกกระจกจำนวนมากได้
อันนี้มันเป็นจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญของช่วงเวลา
นี่คือสิ่งที่เป็นความต่าง
จริงๆแล้วโบราณคดีอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เก่าเสมอไป
พื้นที่ของโครงการ One Bangkok อะค่ะ เป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณหัวมุมถนนวิทยุตัดกับถนนพระรามที่สี่ พื้นที่ย่านนี้เมื่อก่อนอะมันไม่ใช่กลางเมืองอย่างที่เราคุ้นเคย มันเป็นพื้นที่นอกเมือง เป็นทุ่งนา การที่มันมีกิจการวิทยุโทรเลขศาลาแดง เป็นกิจการแรกๆเข้ามาใช้พื้นที่ในย่านนะคะ เราก็มองว่ามันก็คล้ายๆกับการมา activate ย่าน ทำให้ย่านมันเริ่มมีกิจกรรมบางอย่างเกิดขึ้น เราเลยรู้สึกว่าตัวอาคารสถานีอะค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นจุดเริ่มต้นของการนำมาซึ่งชีวิตหรือความทันสมัยของย่านนี้
การที่ภาคเอกชนจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในใจกลางพื้นที่ร้อยกว่าไร่นั้น มีสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดง ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถาน เป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงถึงเรื่องของวิทยุโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการพัฒนาพื้นที่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของ วัน แบงค็อกก็จำเป็นต้องมาหารือกรมศิลปากรก่อน คุยกันว่าก็อยากให้บริษัทเดินไปอย่างสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ แต่ว่าในกรณีของ วัน แบงค็อกนี่แทบจะเรียกว่าเป็นโจทย์ใหญ่
งานศิลปวัฒนธรรมเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของโครงการ One Bangkok เราจึงได้ยึดการทำงานสถาปัตยกรรมเชิงอนุรักษ์เนี่ยเป็นหลัก โจทย์แรกของเราก็คือว่าทำการยกย้ายเสาวิทยุไปเก็บในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ในอนาคตเราต้องสร้างอาคารสถานีวิทยุกลับคืนมาตามแบบเดิมที่เราได้มาเป็นพิมพ์เขียวเมื่อร้อยปีที่แล้ว
ก็ได้เริ่มเข้ามาปี หกสิบ นะคะ ก็เริ่มสำรวจพื้นที่วางผังเพื่อวางแผนขุดค้นนะคะ เราก็จะขุดเป็นหลุมตามตารางช่องที่เราแบ่งไว้เป็นกริดในแต่ละชั้นดินเราก็จะเก็บของสมมติเจออ่ะเจอเศษภาชนะก็จะเก็บแยกชิ้นแล้วก็แยกแซมปลิ้งเก็บชิ้นตัวอย่าง ซึ่งคิดว่ามีความสำคัญใช้กำหนดอายุแล้วก็เป็นตัวแทนของช่วงหรือของสถานที่เนี่ยเก็บแยกไว้เสาอากาศในตอนนั้นเนี่ยก็ตัดไปเก็บรักษาไว้ก่อน แล้วเราก็ไปเปิดขุดที่ตัวที่เป็นฐานเสาอากาศนะคะ แล้วก็เจอฉนวนแก้วไฟฟ้าของการนำสัญญาณของสถานีวิทยุเนี่ยค่ะ พอขุดฐานเสาอากาศเสร็จเราไปขุดสมบก ซึ่งอยู่สามมุมของตัวอาคารก็เจอฐานปูนขนาดใหญ่นะคะ เจอร่องรอยของฐานอาคารอยู่มุมนึง ซึ่งเราก็อ่ะโอเค มีแน่นอนชัดเจน
เราจะต้องย้ายตัวเสาวิทยุ ซึ่งมีความสูง หกสิบ เมตรออกจากพื้นที่ แต่ระหว่างการที่เรากำลังย้ายเสาวิทยุเนี่ย เราเจอว่ามีฐานรากอาคารชุดหนึ่งอยู่ ซึ่งมันทำให้แผนในการย้ายเสาวิทยุเนี่ยชะงัก เราจะต้องไปคุยกับกรมศิลป์ แล้วก็หาแนวทางใหม่ที่จะอนุรักษ์โบราณสถานเนี้ยเพื่อที่จะสร้างอาคารหลังใหม่
ในเบื้องต้นเราคิดว่าการพัฒนาก็เป็นความจำเป็นในเรื่องเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร ทางบริษัทเองก็คงคำนึงถึงว่าการอนุรักษ์โบราณสถานก็เป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งมันเป็นคุณค่าของพื้นที่
จริงๆแล้วตำแหน่งสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดงของเดิมนะครับมันอยู่ตรงกึ่งกลางเลยของที่ดินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มีการวางแผนอยู่แล้วนะครับว่าจะขอย้ายจากตำแหน่งเดิมเนี่ยมาไว้ตรงมุมหัวถนนวิทยุนะครับเพื่อให้คนเนี่ย เห็นได้ชัดเจนขึ้นก็มีการตกลงนะครับกับกรมศิลปากรซึ่งท่านก็อนุญาตแล้วนะครับ
มันก็เลยเข้ามาสู่กระบวนการในการพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะดำเนินการยังไงกับเรื่องที่เราเคยได้อนุญาตให้เขารื้อย้ายมาแล้วแล้วก็พัฒนาโครงการ อันนี้สิ่งที่มันเหลืออยู่ที่ปรากฏร่องรอยจริงๆเนี่ยมันก็คือตัวฐานรากของอาคาร สิ่งที่เราแนะนำเขากลับไปก็คือว่าวิธีการก็คืออาจจะเป็นการตัดยกแล้วส่วนบนที่เป็นส่วนของอาคารก็ปฏิสังขรณ์ทำขึ้นมาใหม่ตามรูปถ่ายเก่าแล้วก็ตามแบบ
ถึงแม้ว่ากรมศิลปากรจะมีหนังสือตอบไม่ขัดข้องในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ แต่ในรายละเอียดทางวันแบงค็อกก็จะประสานงานกันมาเป็นระยะระยะ และก็มีการอนุมัติในรายละเอียดเป็นคราวๆไป
โบราณวัตถุหรือของวัตถุที่เจอเนี่ยก็มาทำความสะอาดก็ทำกันที่ไซต์งานเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปคัดแยกว่าโอเค อันนี้เป็น เป็นกระเบื้อง อันนี้เป็นโลหะ ตัวเนี้ยมานั่งดูละ วิเคราะห์แยกประเภท ทำรายงาน เราได้ขุดพบเจอเศษกระเบื้องว่าว ซึ่งก็ตรงกับหลักฐานภาพถ่าย แล้วก็มีพวกกระเบื้องปูพื้น เป็นกระเบื้องดินเผา ส่วนฐานอาคารเนี่ยนะคะ เป็นโครงสร้างแบบโบราณ ก็คือก่ออิฐเป็น step footing ก็คือเป็นขั้นบันได ส่วนตัวโค้งที่เป็นโค้งๆครึ่งวงกลมเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อรับน้ำหนักอาคาร ส่วนหนึ่งเพื่อระบายอากาศ พอขุดเสร็จในตัวเนี้ยเราก็เก็บหลักฐานข้อมูลโบราณคดี ทีนี้พิเศษตรงด้านทิศตะวันออกเนี่ยค่ะ มันจะเจอเป็นอักษรจีน ในหลายๆที่นะคะ ส่วนใหญ่นะอาคารสมัยก่อน ก็ใช้ทั้งคนงานจีนเป็นส่วนใหญ่ เขาเรียกกุลีจีน ซึ่งก็ไม่แปลกที่เขาจะมาเขียนแบบชื่อเมืองชื่ออะไรแบบที่เขามาก่อสร้างนี่แหละ
จากพิมพ์เขียวเนี่ยเราคิดว่าเราจะสร้างแค่อาคารกลับคืนมา เมื่อเราเจอเสาไม้ยาวมากๆจำนวนเยอะมากค่ะ ทางนักโบราณคดีก็บอกว่ามันก็คือเสาของสะพานไม้ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นที่นา มันจำเป็นต้องมีสะพานไม้ให้เจ้าหน้าที่ของสถานีค่ะ เดินจากถนนวิทยุผ่านทุ่งนาแล้วก็เข้าไปทำงานในสถานี เราก็เลยไปค้นพบภาพเก่าๆต่างๆมากมาย ก็ค้นพบว่าโอเคมันจะมีภาพอยู่ยุคนึงอ่ะที่ยังเห็นร่องรอยของตัวการมีสะพานไม้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยปรึกษากับกรมศิลป์ กรมศิลป์บอกว่า เพราะฉะนั้นแบบก็ต้องสร้างสะพานไม้กลับคืนมาด้วย ก็ทำให้แบบเราพัฒนาขึ้นไปอีก
งานโบราณคดีนานๆทีจะเจออะไรที่มันแบบยืนยันครบหลายๆด้านนะคะ รูปถ่ายก็มีตอนอาคารที่ยังสมบูรณ์นะคะ และทั้งในแบบก่อสร้างซึ่งมีในเอกสารในหอจดหมายเหตุนะคะ แล้วก็มีเอกสารอื่นๆที่เขาเขียนถึงสถานีนี้
พอทำงานโบราณคดีเสร็จเนี่ยฐานของอาคารหรือขอบเขตของอาคารมันชัดเจนขึ้น มันก็เลยต้องเปิดหน้าดินจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะตัดแล้วก็ยกชิ้นส่วนนี้ไป แต่ว่ากรมศิลปากรเองก็ไม่ได้ถอนเขตโบราณสถานนะ ก็คือยังอยู่ตรงนั้น เราก็ใช้วิธีว่าเราสื่อความหมายว่า ในเขตโบราณสถานเนี่ยมันเคยมีสถานีวิทยุสารแดง เพราะฉะนั้นเราเราก็เลยจะทำทำอยู่สองแนวก็คือว่าฝังลงไปในโครงสร้างเลย ตอนที่ทำโครงสร้างคสลของงานงานใหม่นะคะ ก็จะฝังจุดที่เป็นสิ่งที่แสดงตัวร่องรอยตัวนี้ไว้ทั้งบนดินแล้วก็ในระดับใต้ดิน
ในโครงการอนุรักษ์ตัวสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดงนะครับเนื่องจากว่ามันมีความจำเป็นจะต้องเคลื่อนย้ายฐานรากอาคารซึ่งมีน้ำหนักมากทีเดียวนะครับแล้วก็ย้ายออกไปจัดเก็บหลังจากนั้นก็ย้ายกลับมาฝังกลบมีความจำเป็นมากที่จะต้องอาศัยวิศวกรที่เขามีความชำนาญทั้งในเรื่องของการตัดย้ายแล้วก็ออกแบบโครงที่จะประกอบในการย้ายซึ่งอันนี้เราก็โชคดีที่มีวิศวกรโครงสร้างนะครับที่มีประสบการณ์ด้านนี้เข้ามาช่วยเราตั้งแต่ต้นเลย
ตัวอาคารเนี่ยเป็นอาคาร ชนิด load bearing wall เป็นอิฐโบราณนะฮะก่อเป็นฐานรากข้างล่างโดยมีเสาเข็มตอกรองรับไว้ข้างล่างเป็นเสาเข็มไม้สั้นๆตอกปูพรมตอนรื้อถอนก็รื้อออกมาเนี่ยเป็นพันๆต้นนะฮะเริ่มต้นก็ต้องขุดดินใช้เครื่องจักรเข้าใกล้ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไปกระทบโดนเสียหายนะฮะใช้แรงงานช่างเนี่ยช่วยกันขุดพอเห็นโครงสร้างแล้วว่าชิ้นนี้กำหนดว่าจะยกย้ายก็ทำการใช้เฟรมเหล็กเนี่ยไปสอดใต้ฐานตอนสอดก็ต้องมีเทคนิคเหล็กที่สอดเข้าไปก็ต้องหลบเสาเข็มแต่ว่าต้องหนุนด้วยซีเมนต์ผสมทรายเหนือคานเหล็ก เพื่อให้หน้าสัมผัสเขานั่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นตรงนั้นกดรับบ้างตรงนี้ไม่รับบ้างไอตัวชิ้นส่วนจะแตกเสียหายได้ครับแล้วเมื่อเราเฟรมเฟรมโครงเหล็กครบทุกจุดแล้วเนี่ยแล้วก็ตัด ตัดเป็นชิ้นโดยใช้โซ่เหล็กเพชร แล้วก็ใช้เครนขนาดสองร้อยตันเนี่ยหิ้วขึ้นมาเพื่อยกใส่รถเทรลเลอร์ต้องประสานงานกับรถเครนให้ดีคือระยะยกมันไกล
ขณะเดียวกันชิ้นส่วนอาคารเนี่ยนะครับที่เราพบมันก็มีทั้งสภาพดีและไม่ดี เราก็มีการหารือกรมศิลปากรว่าเฉพาะกรอบด้านนอกและเสานะครับที่สภาพสมบูรณ์อันนี้เราขอรื้อย้ายไปเก็บแต่ส่วนด้านในที่มันมีการชำรุดทรุดโทรมเนี่ยเราขอเป็นลักษณะที่ว่าเรารื้อเก็บตัวอิฐทั้งหมดเพื่อเวลาที่จะเอากลับมาปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่เราก็จะอิฐตัวนั้นมาใช้ในการประกอบคืนในส่วนที่เป็นจัดแสดงด้วย
เราเริ่มทำการขุดดินนะครับเพื่อที่จะ ย้ายชิ้นส่วนลงไปฝังกลบเพื่ออนุรักษ์โดยเราย้ายชิ้นส่วนครั้งแรกน่าจะอยู่ประมาณเดือนสิงหาคมอาคารหลังนี้เริ่มทำโครงสร้างใต้ดินขึ้นมา
ขั้นที่สองคือเนื่องจากว่าเราออกแบบอาคารใหม่เนี่ยที่จะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาเนี่ยซ้อนทับอยู่บนซากเดิมที่ฝังกลบซ้อนแบบซ้อนกันตรงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาเข็มหรืออะไรต่างๆไม่สามารถลงที่ตำแหน่ง เดิมได้เพราะจะไปโดนซากที่อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง ขยับแนวเสาเข็มให้พ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องหลบซากด้วยหลังจากนั้นก็ก่อสร้างขึ้นมาแล้วพอถึงข้างบนก็ค่อยมาขยับแนวกันอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้จะต้องออกแบบโครงสร้างที่มันซับซ้อนนิดนึง
การวางแผนงานการกำหนด method process ต่างๆนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ประกอบกับบริเวณที่เรายกย้ายชิ้นส่วนฐานกำแพงอาคารเดิมที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หนักเนี่ยแล้วเรามีพื้นที่ที่แคบนะครับต้องหย่อนลงไปในหลุมที่ลึก อันนี้ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่จะต้องมีการ วางแผนการทำงานที่ค่อนข้างจะแม่นยำประสานงานกับหลายฝ่าย ทีนี้นอกจากปัจจัยเรื่องนี้นะครับเรายังมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยเหมือนกันก็คืออย่างลักษณะของสภาพภูมิอากาศเรายกย้ายชิ้นส่วนอยู่ในช่วงเป็นฤดูฝนนะครับก็จะทำให้การทำงานนี้ก็ยากขึ้นไปอีกเพราะว่าในในหลุมก็จะมีปริมาณน้ำฝนที่มันท่วมขังอยู่ก็จะต้องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับสูบน้ำออกไปแล้วก็ต้องนำชิ้นส่วนอาคารเดิมลงไปจัดเรียงให้ได้ orientation เดิมแล้วก็เป็นลักษณะ ระยะและก็ตำแหน่งเดิมของอาคารที่เราขุดค้นพบก็เป็นเรื่องที่ทำงานค่อนข้างยากและท้าทายนะครับในช่วงเวลานั้น
ส่วนที่สามเนี่ยก็เป็นการก่อสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาเหนือดินนะครับโดยอาคารแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนชั้นใต้ถุนนอกจากเก็บเสาวิทยุแล้วเนี่ยยังมีชิ้นส่วนของอาคารแล้วก็พวกโบราณวัตถุที่พบในพื้นที่ด้วยก็ถือเป็นพื้นที่จัดเก็บนะครับหลังจากนั้นก็มีการก่อสร้างอาคารด้านบนขึ้นมาซึ่งเป็นโครงสร้างสมัยใหม่ ก็โครงสร้างก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กผสมกับเหล็กแต่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยยังต้องเหมือนเมื่อร้อยปีก่อนนะครับหลังคาก็มุงด้วยกระเบื้องว่าวประตูหน้าต่างเป็นไม้เหมือนเดิม เป็นพื้นที่จัดแสดงแล้วก็ใช้งานแบบสาธารณะ
พื้นที่ภายในของอาคารที่เราจะใช้ในการจัดนิทรรศการนะครับเราก็มีการฝังเส้นเพื่อบอกตำแหน่งของห้องเดิมซึ่งนอกจากจะบอกตำแหน่งของห้องแล้วเรายังจะบอกมิติความหนาของผนังเอาไว้ด้วยตามแบบพิมพ์เขียวของอาคารเดิมครับ
เรื่องหนึ่งก็คือเสาวิทยุเดิมนะครับมีทั้งหมดเจ็ดท่อนแล้วก็นำมาใช้จัดแสดงเนี่ยแค่สามท่อนบน มันมีความสูงเกือบยี่สิบเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการออกแบบ เสาเหล็กที่เป็นแกนข้างในนะครับแล้วก็เอาเสาวิทยุเดิมเนี่ยมาครอบซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีการออกแบบที่มันต้านทานแรงลมได้ก็ต้องอาศัยวิศวกรเช่นกัน
ในอดีตที่นี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ทางอาหาร แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาข้าว หรือว่าไม้บางอย่างที่ทานได้ ทั้งทีมนั่นนะคะเอาดินที่จากการไปขุดไปทดสอบนะคะเรียกว่า pollen test หรือว่าละอองเรณูก็จะบ่งบอกสภาพนิเวศวิทยาทำให้เราทราบถึงเรื่องพืชในอดีตการเปลี่ยนแปลงผลออกมาเนี่ยก็จะมีต้นไม้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วแบ่งเป็นสามกลุ่ม เป็นเรื่องของไม้ผลไม้ล้มลุกแล้วก็เป็นตระกูลของพวกหญ้า ก็เลยถอดออกมานะคะเป็นพืชที่ว่าแปลงมาในยุคปัจจุบันนี้นะคะบริบทปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้กลับมาปลูกข้าวเราก็ใช้ต้นไอริชน้ำแทนดอกสีเหลืองทำให้รำลึกถึงเรื่องของต้นข้าว ผลทดสอบเนี่ยมีต้นทานตะวันด้วยเราก็ใช้ต้นมาร์กาเร็ตบอร์เนียวแทนนะคะอยู่ในพืชที่วงเดียวกันลักษณะก็รำลึกถึงได้อีกต้นหนึ่งก็แน่นอนเป็นพืชทานได้ด้วยก็คือต้น ชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะที่นำมาใช้ปลูกในรอบบริเวณนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เอาข้อมูลประวัติศาสตร์ในอดีตมาร่วมกับนวัตกรรมในปัจจุบันการวิจัยต่างๆนะคะแล้วก็ถ่ายทอดลงมาสู่งานภูมิทัศน์ค่ะ
ตัวอาคารเองเป็นอาคารอนุรักษ์นะคะ ซึ่งก็มี character ที่ชัดเจนมาก ก็เลยนำเสนอว่าทำยังไงให้พื้นที่ตัวนี้เป็น flexible open space ที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในหลากหลายมิติของ activity ที่จะเกิดขึ้นที่นี่ เราก็เลยไปนึกถึงเรื่องของต้นไม้ที่ทานได้ ซึ่งมันก็ไปเข้ากับคอนเซปต์ของยุคปัจจุบันคือ food security เหมือนกันว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่นอกจากจะมารับประทานอาหาร หรือว่านอกจากที่จะมาใช้พื้นที่แล้วก็ยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชพันธุ์ของสวนลุมและกรุงเทพในสมัยก่อนที่รับประทานได้
การ research มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ข้อมูลที่เราได้มาพอเราทำความเข้าใจย่านมากขึ้นเนี่ยเราค้นพบว่า character บางอย่างของย่านที่เราเติบโตมาเชื่อมโยงกันระหว่างประวัติของพื้นที่ร้อยปีที่แล้วกับสิ่งที่เราเห็นในทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันสามารถหยิบมาเป็นประเด็นหลักของนิทรรศการได้ ถ้ามองตั้งแต่ลักษณะของตัวอาคาร อาคารที่มันดูเป็นอาคารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกมันสามารถอยู่ร่วมกับตึกกระจกจำนวนมากได้รวมไปจนถึงตัวเนื้อหานิทรรศการนะคะการที่เราหยิบเอาประวัติของพื้นที่หรือประวัติของสถานีวิทยุกลับมาเล่าใหม่อยู่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์เรารู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่จะทำให้เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องในอดีตที่คนอาจจะไม่ได้รู้จักเลยหรือเขาอาจจะเคยมีความเกี่ยวข้องอยู่บ้างแต่เขาอาจจะลืมมันไปอ่ะเราสามารถเอาเรื่องพวกนี้กลับเข้ามาอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของคนได้
คือจริงๆแล้วโบราณคดีอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เก่าเสมอไป ต้องเป็นวัตถุที่สวยงามมูลค่าสูง แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังเล่าเรื่องวิถีชีวิตของคนที่ใช้พื้นที่อยู่เล่าเรื่องพื้นที่เล่าเรื่องย่าน สะท้อนถึงค่านิยมต่างๆของคนในแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งโบราณคดีเมืองแล้วก็โบราณคดีร่วมสมัยอ่ะมันมาพร้อมกับความทรงจำของผู้คนที่ช่วยกันประกอบเล่าเรื่องขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนสามารถที่จะ ตีความแล้วก็เข้าใจเข้าถึงวัตถุเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองค่ะ โบราณวัตถุที่เรานำมาจัดแสดงเนี่ยค่ะเราอยากจะ ให้วัตถุแต่ละชิ้นเนี่ย เล่าเรื่องด้วยตัวเองอย่างเช่นเรานำเสาวิทยุบางส่วนแล้วก็ฐานอาคารส่วนที่มีอักษรจีนนำมาจัดแสดง ในพื้นที่ใหม่มีการเอาอิฐเก่าที่เราได้จากการขุดค้นทางโบราณคดีมาเรียง จำลองแบบเดิมเพื่อให้คนเห็นถึงโครงสร้างของฐานอาคารแล้วก็เล่าเรื่องสื่อความหมายเรื่องการขุดค้นทางโบราณคดีด้วย เราได้นำตอม่อสะพานเดิมกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตอม่อสะพานที่สร้างขึ้นใหม่ เราได้ทำเส้นแบ่งห้องภายในอาคารเพื่อระบุถึงการใช้พื้นที่ของอาคารในยุคแรกเริ่มด้วยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สื่อความหมายจากวัตถุได้ด้วยตัวเอง
โครงการ One Bangkok นะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างในการร่วมมือกันนะคะระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐนะคะในการที่จะอนุรักษ์ตัวอาคารสถานีวิทยุศาลาแดง อาคารประเภทนี้เราส่งเสริมนะคะให้มีการอนุรักษ์เพื่อการใช้ประโยชน์ คือเราจะได้ยินคำว่า adaptive reuse นะคะคืออย่างตึกเก่าๆอาจจะแบบปรับใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นโรงแรมเป็นที่พักเนี่ย เรามุ่งหวังที่จะให้มีการบูรณะพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นโครงการอนุรักษ์ที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการนำเรื่องราวเก่าๆหรืออนุรักษ์สิ่งเก่าๆแล้วก็เอามาถ่ายทอดหรือว่าส่งต่อให้ให้คนในปัจจุบัน
ศิลปวัฒนธรรมเป็นเหมือนสื่อกลางสื่อหนึ่งนะคะในการที่จะเล่าถึงคุณค่าของพื้นที่ การต่อเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ภาพของย่านพระรามสี่ถนนวิทยุมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเป็นตัวแทนเรื่องเล่าอดีตปัจจุบันและอนาคตของย่าน ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มีมุมมองใหม่ๆต่อพื้นที่แห่งนี้เพราะจริงๆเรามองว่าอาคารแห่งนี้นะคะมีความร่วมสมัยแล้วก็เป็นอาคารที่ไร้กาลเวลา The Wireless House One Bangkok ค่ะ